ทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ได้เปิดโครงการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับการให้บริการตรวจการวินิจฉัยสุขภาพแม่และเด็กนะครับรวมไปถึงการตรวจนะครับคุณภาพน้ำครบวงจรนะครับของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์ นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒินะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการสื่อสารประชาสัมพันธ์การให้บริการตรวจการวินิจฉัยสุขภาพแม่และเด็กนะครับและคุณภาพน้ำครบวงจรของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์เพื่อให้ผู้บริหารนักวิชาการจากภาครัฐและภาคเอกชนนะครับผู้รับบริการได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์กับเครือข่ายในพื้นที่พร้อมได้มีการจัดแสดงนิทรรศการนะครับการตรวจคัดกรองมะเร็งสายพันธุ์เสี่ยงสูงการตรวจการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูกนะครับการตรวจน้ำครบวงจรและผลงานนวัตกรรมการบริการตรวจวินิจฉัยของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์ซึ่งเขตสุขภาพที่สามนะครับครอบคลุมห้าจังหวัดได้แก่จังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานีและชัยนาท
มีห้องปฏิบัติการศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวินิจฉัยสุขภาพแม่และเด็กด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้นำห้องปฏิบัติการ การตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำครบวงจร อย่างเช่นน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำแข็งและคุณภาพน้ำเสียน้ำทิ้งก่อนก่อนปล่อยสู่ธรรมชาติ รวมทั้งให้บริการตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวในหญิงตั้งครรภ์ด้วยวิธี เอ็น ไอ พี ที มีบริการตรวจทาลัสซีเมียครบวงจรนะครับ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็จะทำให้มีการรับบริการนำส่งตัวอย่างแค่เพียงหนึ่งตัวอย่าง และได้รับบริการตรวจทางด้านทาลัสซีเมีย และประเมินความเสี่ยงในการกำเนิดบุตร โรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรง สาม โรค ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยครับ
ใช่แล้วครับซึ่งผู้รับบริการในพื้นที่นะครับก็สามารถเข้าไปปรึกษานะครับได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามจังหวัดนครสวรรค์ครับ